สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมลุงวี channel อีกคือเก่าพี่น้อง ได้แจ่วเห็ดไคพี่น้องเอ้ย ต้มผักขา ได้ นี่จะเป็นดอกข่าพี่น้อง แจ่วเห็ดไคพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันบัดนี้ อืม ซิมเบิ่งจักคำก่อนพี่น้อง อืม หอม แจ่วใส่กันพริกสดพี่น้อง คุยกิน อืม แซ่บ ขิงแข็งพี่น้อง ดอกข่า อืม หอม ต้มผักขา อืม เอาเด้อครับพี่น้อง แซ่บๆนำกันบัดนี้ ข้าวเที่ยง ไปหาหน่อไม้มา พอดีขึ้นไปเบิ่งอันโคกเห็ด ได้ได้เห็ดอันไคสี่ห้าดอกพี่น้อง หอม คุยเล็กน้อย ไม่ไง ดอกข้าวอ่อน คำขอไปแปลไปหน่อย คุยกินแบบนี้นะอืมครับ หอม มันขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิตกอีกแล้วฝนนะไม่ตกก็ได้ ถ้าแรงก็แรงแท้ อาหารก็ อาหารพื้นบ้านเขาแหละพี่น้องเอ้ย ปลอดสารพิษ ต้มผัก ผักคะ ผักชะอมพี่น้องเอ้ย อืม ครับ ยุงกัดพี่น้องเอ้ย โอ้ยุง สุ่มพี่น้องเอ้ยโอ้ยุงหลาย อืม ยุง โดนเคยกินแจ่วเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย อยู่ อยู่แถวบ้านมันบ่ค่อยมี ป่าเห็ดไข่ มันสิมีหม้อง มันบ่มีโคก คันไปใน ทางไปทางนอกมันก็สิมีเป็นโคกเป็นป่ามันมัน มันขายโลละ สี่ร้อยห้าร้อยพี่น้องไข่อะ คำยังไงเพื่อพี่เพื่อน้อง อยู่คำให้น้องสงสัย แซ่บ กินไปก็แห้งแซ่บไปเรื่อยๆพี่น้อง คำตอบไปแปล คุยกินไปพี่น้องมัน อืม ของแท้พี่น้องเลย อืม โอ้แซ่บพี่น้อย โดนไปกินแจ่วเห็ดไข่ ครับสำหรับคลิปนี้ลุงวีก็ขอขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง สำหรับการติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ